โอ้โหอินโนวันนี้ เราจะพาไปทำความรู้จักกับโลกแห่งสตาร์ทอัพ เพราะ Innovation นั้นสามารถต่อยอดไปสู่การสร้าง Business Model ใหม่ ๆ ได้ ย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วกับครั้งแรกที่ทาง SCGP ได้เปิดรับกลุ่มคนที่มีไอเดียใหม่ๆ อยากจะสร้างธุรกิจใหม่ๆ หนึ่งในนั้นคือทีม DezPax ที่มีสมาชิกทั้งหมด 3 คน คือตั้มฟิล์ม และสวยสุดยืนหนึ่งในทีม ปุ๊กปิ๊ก ถ้าใครติดตามตามช่องทางสื่อต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก เราจะเห็นความเคลื่อนไหวหรือการเติบโตของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ ซึ่งวันนี้พวกเขาก้าวสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้น ก้าวสำเร็จที่จะก้าวไปสู่จุดเริ่มต้นของเป้าหมายต่อไป ในการทำธุรกิจอย่างเต็มตัว มาโอ้โหกับพวกเขากันเลย
สวัสดีครับ ชื่อตั้มนะครับ เป็น CEO ของ DezPax นะครับ ดูแลในส่วนของ Business Strategy นะครับ แล้วก็ Business Development ครับ
สวัสดีค่ะ ปิ๊กนะคะ เป็น COO ของ DezPax ค่ะ ดูแลในส่วนของ Supply Chain แล้วก็ Operation ค่ะ
ฟิล์มครับ CMO ครับทำในส่วนของ Demand ครับในการทำ Customer Acquisition ทุกอย่างโดย Sales and Marketing ครับ
ครับก็ despack.com นะครับเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวม packaging ทุกประเภทนะครับสำหรับธุรกิจร้านอาหาร ร้านกาแฟ คาเฟ่ธุรกิจข้าวกล่องจัดเลี้ยงสัมมนาต่างๆ โรงพยาบาลโรงแรม ใครก็ตามที่ต้องการ packaging นะครับก็สามารถมาเลือกซื้อ packaging บนเว็บไซต์ despack.com ได้นะฮะอย่างครบวงจรนะครับแล้วก็บริการที่เป็นจุดเด่นของ DezPax เนี่ยคือเรื่องของ printing solution นะครับเราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกรูปแบบงานพิมพ์บน packaging นะฮะบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับสามารถเลือกรูปแบบการพิมพ์นะฮะแล้วก็อัปโหลดโลโก้ลงไปบนเว็บไซต์ ระบบก็จะการทำการคำนวณราคานะฮะแล้วก็บอกเลยว่าสั่งจำนวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับก็เราเป็นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้ SME เนี่ยเกิดความสะดวกสบายมากที่สุดนะครับแล้วเขาก็สามารถสร้าง packaging ที่มีโลโก้นะฮะสร้าง branding สร้างการจดจำให้กับลูกค้าของเขาได้นะครับเราก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ทำให้สินค้าของ SCGP นะครับเข้าใกล้กับลูกค้ากลุ่ม SME ได้มากขึ้นนะครับ
ครับเราทั้ง 3 คนนะครับทำงานอยู่ใน field ของตัว Food Packaging อยู่แล้วเนาะก็ทำคนละด้านนะครับก็คือฝั่งของตัว Business Development Sales and Marketing หรือว่าจะเป็นฝั่ง Supply Chain นะครับเราได้มีโอกาสมาทำโปรเจกต์หนึ่งนะฮะ มองเห็นถึงปัญหานะครับที่เกิดขึ้นระหว่างโรงงาน Packaging กับลูกค้า ร้านอาหารคาเฟ่กลุ่ม SME เนี่ยฮะปัญหาของลูกค้านะครับคือว่าเขามีความยากในการเข้าหา Packaging นะครับที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับอาหารของเขาจริงๆครับเขาต้องติดต่อนะครับมากกว่า 4-5 ช่องทางในการได้ Packaging มาตัวนึงนะฮะ แล้วเวลาเขาจะซื้อ Packaging เนี่ยต้องโดน ขั้นต่ำในปริมาณการซื้อนะครับที่สูงนะครับเพื่อที่จะให้ได้ราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ ส่งผลให้เกิด cost แฝงแล้วก็ต้นทุนในการบริหารจัดการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เลยเห็นถึงปัญหาอันนี้นะครับบวกกับ Market Trend ในเรื่องของ Food Delivery ครับที่เติบโตอย่างสูงนะฮะ ส่งผลให้เราเล็งเห็นว่าโอกาสอันนี้ครับประกอบกับตัวประสบการณ์ของพวกเราทั้ง 3 คนเนี่ยน่าจะสร้าง solution แล้วก็เกิด Impact ต่ออุตสาหกรรม Packaging นี้ได้ครับ
ช่วงแรกของการเริ่มต้นแพลตฟอร์มเนี่ย DezPax เราให้ความสำคัญกับปัญหาของลูกค้าก่อนเลย คือต้องลงไปล้วงลึกแล้วก็เข้าใจให้ได้ว่าจริงๆ แล้วลูกค้าเขามีปัญหาอะไรกันแน่ ดังนั้นในช่วงเริ่มต้นของ DezPax อะค่ะ เราเริ่มจากการทำทีละน้อย คือเรามีการ test and learn ไปตลอดเส้นทาง อะไรที่เรา test แล้วมันได้ผลดีเราก็รีบนำกลับมา implement ให้เร็วที่สุด เพราะว่า speed เป็นเรื่องสำคัญสำหรับในการทำธุรกิจทุกๆ อย่าง ต่อมาพอเราเริ่มที่จะอยาก scale up ธุรกิจเรา DezPax เรามุ่งเน้นการขายสินค้าเพียงแค่หนึ่งอย่างเลย ก็คือกล่องอาหารเป็นหลัก เนื่องจากเราเนี่ยมีความชำนาญในการขายกล่องอาหารจากบรรจุภัณฑ์ของเฟสซึ่งเป็นบรรจุภัณฑ์ของ SCGP อยู่แล้ว ต่อมาเนี่ยพอเราสามารถ set up ระบบเพื่อให้ธุรกิจขับเคลื่อนไปได้แล้วอะค่ะ เราก็ขยายผลไปยังบรรจุภัณฑ์ชนิดอื่นๆ อย่างเช่น ตอนนี้เรามีแก้วกาแฟใช่ไหมคะ ถุงกระดาษ แล้วก็บรรจุภัณฑ์เบเกอรี่ เพื่อวัตถุประสงค์ที่จะทำให้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยมีบรรจุภัณฑ์ที่ครบวงจรมากที่สุด เนื่องจากเรารู้ว่าการเป็น one stop solution เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับอุตสาหกรรมนี้ เพราะว่าลูกค้าร้านอาหารร้านหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แค่กล่องอาหารเป็นแค่อย่างเดียว ดังนั้นถ้าเรามีบรรจุภัณฑ์ที่ครบวงจรเนี่ยลูกค้าก็จะได้รับความสะดวกสบายในการที่จะเข้ามาสั่งซื้อสินค้ามากขึ้น ตัวเราเองก็จะมีออเดอร์มากขึ้น มีเพื่อนหรือว่ามี partner มากขึ้น ส่งผลให้ราคาเราเนี่ยดีขึ้น สุดท้ายแล้วเนี่ยความดีทั้งหมดเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้า แล้วก็สร้างการพัฒนาให้กับอุตสาหกรรมนี้โดยภาพรวมค่ะ ก็เกิดเป็น win-win situation ค่ะ
สิ่งที่พี่ปิ๊กเล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับคือเราสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นกับตลาด เพราะว่าถ้าเราแตกต่างในตลาดนะครับลูกค้าจะไม่ได้ตัดสินใจที่ราคา แต่จะตัดสินใจที่มูลค่าเพิ่มที่เราสร้างกับลูกค้า ในที่นี้คือเรา create new category design คือการ bundle ระหว่าง 2 อุตสาหกรรมเข้าหากันคือ packaging แล้วก็ printing ลูกค้ามีกล่องพร้อมแบบพิมพ์โลโก้ที่สวยงามนะครับส่งผลทำให้เราสามารถที่จะ create blue ocean ได้ แล้วก็หนีออกจากสงครามราคาครับ
ครับก็สำหรับผมนะฮะ ต้องบอกว่าตั้งแต่เรียนนะฮะจนมาถึงทำงานเนี่ยก็ประมาณ 15 ปีเนี่ยผมอยู่ในวงการ packaging มาตลอดนะครับเรียนก็เรียน packaging มาทำงานก็ทำงาน packaging ยังไม่เคยไปทำอย่างอื่นเลยนะฮะก็เลยคิดว่าเราอยู่ในวงการ packaging เนี่ยเราถ้าพูดตรงๆนะเราอยากเป็น someone ในวงการเหมือนกัน เราอยากจะ สร้างผลกระทบนะฮะสร้าง Impact ให้กับอุตสาหกรรม packaging นะครับพอมีโอกาสมาเราก็รู้สึกว่าเรามีประสบการณ์พอสมควรเนี่ยแล้วเราก็มีทีมมีเพื่อนนะฮะแล้วก็มาลองทำธุรกิจที่มันเป็น โอกาสนะฮะในเรื่องของ Food Delivery เนี่ยมันก็เป็นที่มาที่ไปที่ทำให้เราสามารถมาถึงจุดนี้ได้นะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำธุรกิจที่มัน Impact กันจริงๆนะฮะ Impact กับลูกค้านะถ้าเกิดเราทำธุรกิจที่ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาสะดวกสบายมากที่สุดนะฮะเขารู้สึกว่าเขาขาดเราไม่ได้นะฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็สิ่งอื่นมันก็จะตามมาเองนะครับในอนาคตนะครับ
ปิ๊กค่ะก็ตอนนั้นเนี่ยมีความใฝ่ฝันแล้วก็ความคาดหวังอยากจะนำสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ซึ่งคือประสบการณ์ทำงานแล้วก็connection ต่างๆ มาสร้างธุรกิจชนิดหนึ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับธุรกิจอื่น ๆ ที่มีความยากในการเข้าหาบรรจุภัณฑ์ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นธุรกิจหนึ่งที่ประสบความสำเร็จใน ecosystem เนี้ยมันน่าจะช่วยทำให้พัฒนา ecosystem เนี้ยให้มันคึกคัก หรือว่าเจริญเติบโตไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ
ครับในส่วนของฟิล์มนะครับผมเชื่อว่าเป้าหมายของคนทำ Marketing ทุกคนนะครับนอกจากที่จะหาลูกค้าใหม่นะครับให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำรักษาฐานลูกค้าเก่าได้แล้วเนี่ยมันคือเรื่องของการสร้างแบรนด์ให้เป็น Top of Mind นะครับผมต้องการสร้าง dezpax.com เนี่ยครับให้เป็น King of Category ของกลุ่มคาเฟ่ร้านอาหารที่ต้องการ Packaging นะครับถ้านึกถึง Packaging ต้องนึกถึงเราเป็นอันดับแรกนะครับและก็สามารถที่จะนำ Practice นะครับทั้ง Core Technology ในฝั่งของ Supply Chain System หรือว่าเป็น Customer Facing นะครับมาต่อยอดในเครือของธุรกิจ SCG และ SCGP ได้ด้วยครับ
มี motto ไหมฮะคิดถึง DezPax คิดถึง Aerosoft อะไรอย่างนี้ ครับก็การ spin off นะครับผมเชื่อว่ามันเป็นหนึ่งใน milestone ของ corporate startup หรือ corporate innovation นะครับพอถึงจุดหนึ่งที่มันเติบโตจนถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยต้องการการเติบโตที่มันก้าวกระโดดมากขึ้นเนี่ยมันต้องแยกมาเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับเพราะว่าเพื่อให้เรื่องของการตัดสินใจรวดเร็วขึ้นนะครับเรื่องของ การหา partner นะครับเรื่องการ motivate พนักงานนะครับพวกนี้มันต้องเร็วมากขึ้นนะฮะถ้าเกิดมองไกลๆอนาคตถ้าเกิดเราเติบโตไประดับที่เป็นการเติบโตระดับภูมิภาคนะครับอาจจะอนาคต DezPax อาจจะไปประเทศต่างๆอาจจะไปเวียดนามนะฮะไปอินโดไปมาเลเซียนะฮะหรือไปสิงคโปร์ก็แล้วแต่พวกนี้เราก็ต้องอาศัยคนที่เป็น strategic investor นะครับที่จะมาลงทุนในธุรกิจเรานะครับเพราะนั้นเราก็ต้องสร้างโครงสร้างของบริษัทเนี่ยให้มันเอื้อต่อการลงทุนของนักลงทุนภายนอกนะที่จะมาช่วยให้เรา scale up ในระดับการเติบโตในระดับที่มันไกลกว่านี้ได้นะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดที่ต้องเดินหน้าต่อไปนะฮะก็ช่วงแรกก็ต้องบอกว่าเราได้รับการสนับสนุนจาก SCGP นะครับมาเป็นนักลงทุนรายแรกของ DezPax นะครับก็ต้องขอบคุณแม่เลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วตั้มเนี่ยครับเขาฝึกฝนภาษาอังกฤษเพื่อหานักลงทุนภายนอกอยู่แล้วนะครับภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมลอง test ดูนะครับสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต
เยลลี่
ปีโป
เตา
อังโล
นักฟุตบอล
โรนัลโด
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ ผมขอเกริ่นถึงนิยามของคำว่ายูนิคอร์นอีกทีนะครับยูนิคอร์นเป็นม้าที่มีเขานะครับเป็นสัตว์ในตำนานของนิยายในชาวตะวันตกนะ เขาเชื่อว่าถ้านายพรานเข้าป่าไปเจอยูนิคอร์นเนี่ยคือโชคดีมากๆนะครับเจอสัตว์ในตำนานในโลกของความเป็นจริงถ้านักลงทุนหรือ VC นะครับมาลงทุนในธุรกิจที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับและธุรกิจนั้นดำเนินการไปเรื่อยๆ จนเกิดมูลค่าของบริษัทเนี่ยครับมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐหรือมากกว่า 30,000 ล้านบาท ก็ถือว่านักลงทุนอันนั้นนะครับ ได้เจอยูนิคอร์นแล้วนะครับโดยที่ valuation หรือมูลค่าธุรกิจนะครับอาจจะคิดมาจากการเติบโตของตลาดขนาดของตลาดนะครับฐานลูกค้าที่สตาร์ทอัพนั้นมีอยู่และที่สำคัญที่สุดคือรายได้ที่สตาร์ทอัพนั้นทำได้ครับเอามาคำนวณทำให้เกิดเป็นมูลค่าธุรกิจหรือ valuation ขึ้นมาครับ ครับ ในประเทศไทยเรานะครับขออนุญาตแสดงความยินดีกับคุณคมสันลีมากๆแห่ง Flash Express นะครับที่ ถือว่านำพาธุรกิจโลจิสติกและที่เขาจะกลายเป็น e-commerce business เนี่ยครับมาทัดเทียมสู้กับ Grab หรือ Gojek ใน Southeast Asia ได้ในระดับยูนิคอร์นด้วยกันนะครับ นะฮะก็คุณคมสันลีเนี่ยถือว่าเป็น role model ที่สำคัญของเราเลยนะว่าเป็นนักสู้มากครับล้มแล้วลุกกลับไม่ปล่อยนะครับเริ่มต้นมาจากศูนย์นะครับจนฝ่าฟันจนถึงณวันนี้ได้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆครับ
แต่คุณคมสันเขาเหมือนกับว่าเขาคือคนแบบพวกเราเลย
คนธรรมดา
เป็นคนธรรมดาไม่ได้แบบไม่ได้ติดปีกมาตั้งแต่เกิดนะฮะไม่ได้มีต้นทุนอะไรแล้วก็เขาก็ยังทำได้มันก็เลยเหมือนการที่ Flash Express เขาเป็นยูนิคอร์นผมว่ามันสุดยอดอยู่แล้วล่ะแต่การที่มันสุดยอดมากกว่านั้นเนี่ยคือทำให้เรารู้สึกว่าคนธรรมดาพวกเราเนี่ย
อ่า
มันก็แบบไขว่คว้ามันไปถึงดวงจันทร์ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะครับ
ครับ เยี่ยมเลยครับ
ก็คือณวันนี้นะคะ DezPax เราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการแพลตฟอร์มของเราอย่างต่อเนื่องประมาณ 50,000 user ต่อเดือน เป็นลูกค้ากลุ่มที่เป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟเนี่ยประมาณ 5,000 กว่ารายนะคะ แล้วปัจจุบันเราก็มีการขยายฐานลูกค้าเข้าไปในกลุ่มลูกค้าที่เป็น chain ร้านอาหารมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นMinor CRG หรือว่า S&P ดังนั้นคือ DezPax เรามองว่าตลาดเนี้ยมีโอกาสในการเติบโตอีกเยอะจากจำนวนผู้ประกอบการธุรกิจอาหาร Delivery ประมาณ 300,000 รายในประเทศไทย ซึ่งมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องมากกว่า 10% ในทุกๆปี ดังนั้นคือเป้าหมายของเราเนี่ย DezPax เราตั้งเป้าที่จะเป็น Food Packaging Solution อันดับหนึ่งในประเทศไทยที่มีการขยายทั้งทางฝั่งออนไลน์แล้วก็ทางฝั่งออฟไลน์ รวมถึงมีความพร้อมในการที่จะสร้างสรรค์ Innovation ใหม่ๆ ที่จะมาช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ในประเทศไทยค่ะ
หนูต้องบอกว่าตลาดมันยังใหญ่อีกเยอะมากโอกาสเรายังเยอะมากเนอะเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าร้านอาหารมีมากกว่า
มาก ใช่ค่ะ
300,000 ใช่ไหมฮะมันก็เติบโตมากขึ้นเรื่อยทุกปีทุกปีใช่ไหมฮะปัจจุบันเรามีลูกค้าแค่ประมาณ
ใช่ค่ะ ทุกปี
5,000 เองเราก็คิดว่าเราน่าจะเติบโตไปได้อีกเยอะมากในอนาคตเนาะ
5,000 ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นทุกวันนะฮะต้อง ไม่มีวันไหนที่รู้สึกสบายเลยนะฮะก็ ตื่นเต้นแล้วก็มันนะครับก็เมื่อก่อนเนี่ยเราสามคนก็เป็นน้องน้องๆที่มีพี่ๆคอยดูแลใช่ไหมฮะพอมาถึงจุดเนี้ยมันกลายว่าเราสามคนเป็นลูกพี่ใหญ่ในบริษัทและในหน่วยงานในองค์กรของเรานะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่า อนาคตหลังจากนี้ DezPax มันต้องยืนด้วยขาตัวเองให้ได้นะฮะแล้วก็ต้องเติบโตไปอย่างยั่งยืนให้ได้นะครับก็มีน้องๆพนักงานที่เราต้องดูแลนะครับเราก็คิดว่าเราก็ต้องฟูมฟักเขานะฮะให้เขาเติบโตไปกับพวกเราแล้วก็เติบโตไปกับองค์กรของเราให้ได้นะครับ
บิ๊กก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยเป็นการแบบออกมาเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ คือในแต่ละวันก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆ มีผู้คนใหม่ๆ ให้เราได้ทำความรู้จักให้เราได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นคือพอออกมาทำ DezPax หรือว่าทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเองเนี่ยควรจะต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ทันกับธุรกิจที่เติบโตแล้วก็โลกที่หมุนไปปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
ครับของส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน long way to go มากๆเลยนะครับเพราะว่าเราเปรียบเสมือนกับเราอยู่ใน journey ในการวิ่ง Ultra Trail Marathon เนาะครับระยะทางเนี่ยไกลมากๆและระหว่างทางมันจะเป็นภูเขาด้วย ซึ่งเปรียบเสมือนอุปสรรคที่คอยจะ challenge เราอยู่ในทุกๆวันเนี่ยฮะ สิ่งสำคัญก็คือว่าเป้าหมายเราต้องชัดก่อนฮะทั้งทีมต้องมองเป้าหมายเดียวกันนะฮะแล้วก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันคอย cover กันนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือต้องสร้าง small win ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มี reward ให้ทีมต่างๆนะครับให้ก้าวไปดู step by step ครับ เชื่อว่าสักวันเราจะถึงเป้าหมายเนี่ยในเวลาที่เราต้องการแน่นอนครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีพลังเหลือนะครับแล้วก็มีไอเดียอยากจะลองทำนะครับก็อยากให้ลองดูฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยช่องทางของ SCG แล้วก็ SCGP เนี่ยมีหลายๆช่องทางนะฮะที่ทำให้เราสามารถได้ลองไอเดียของเรานะครับแล้วก็ทำให้มันเกิดเป็นธุรกิจขึ้นจริงๆได้นะครับก็มันมี quote อันหนึ่งก็คือว่ารู้อะไรไม่สู้รู้งี้ใช่ไหมฮะอันนี้มันเป็นค่อนข้างเก่ามากแต่ว่าผมว่ามันไม่เคยล้าสมัยเลยว่าถ้าเกิดเรามีไอเดียแล้วเราโอ้ท้ายเราไม่ได้ทำวันหนึ่งเราย้อนกลับมาแล้วเรารู้สึกว่าเสียดายว่าทำไมเราไม่ได้ทำวะผมว่าอันนั้นมันน่าเสียดายเพราะว่าต้นทุนที่มันมีมูลค่าสูงที่สุดมันคืออายุนะฮะถ้าเกิดเราอายุเราล่วงเลยไปแล้วเราไม่มีแรงเหมือนวันนี้แล้วเราไม่ได้ทำมันก็กลายว่าเราก็เสียดายเวลาตรงนั้นไปนะครับแล้วก็ สิ่งที่มันขับเคลื่อนเนี่ยผมว่ามันมีแค่2อย่างก็คือความกล้าความกลัวนะถ้าเกิดเรากล้าเราก็ได้ทำถ้าเกิดเรากลัวเราก็ไม่ได้ทำแค่นั้นเองนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีไอเดียนะครับผมก็อยากจะเหมือน แนะนำนะครับว่าพอเรามีไอเดียเนี่ยลองไปคุยกับลูกค้าดูนะครับคนที่จะบอกว่าธุรกิจเราหรือไอเดียเราดีและดีหรือไม่ดีเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพื่อนเราหรือครอบครัวเรานะครับเราคงต้องไปถามลูกค้านะลูกค้าจะเป็นคนบอกเองว่าไอเดียเนี้ยเราควรทำหรือไม่ควรทำก็อยากให้คุยกับลูกค้าเยอะๆนะฮะแล้วก็เอาสิ่งที่ลูกค้า feedback เนี่ยมาปรับใช้นะครับก็อันนี้เป็นคำแนะนำของผมแล้วกันนะฮะ
ครับของผมนะครับก็ เสริมนะครับผมเชื่อว่าจริงๆแล้วถ้ามันมีโอกาสเข้ามาครับหรือจะเป็นพวกแบบโปรเจกต์การประกวด Innovation ที่ SCGP จัดอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าร่วมนะครับเพราะว่ามันเปรียบเสมือน action เท่ากับ reaction นะครับ action ที่คุณใส่เข้าไปคือกำลัง คือเวลา reaction ที่กลับมาคือ skill ครับ skill ในการทำงานเนี่ยคุณจะเก่งขึ้นนะครับแน่นอน performance คุณจะดีขึ้นส่งผลให้งานคุณก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันครับก็อยากให้คว้าทุกโอกาสครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
โอเค
พี่ปิ๊กครับ
ของปิ๊กก็ อยากให้ทุกคนคิดว่าถ้าเกิดว่าเห็นโอกาสอย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้แล้วถ้าเกิดว่าคิดจะทำสิ่งอะไรที่มันดีๆสักอย่างหนึ่งก็อย่าลังเลที่จะเริ่มต้นทำค่ะก็ทำเลยไม่ต้องคิดเยอะค่ะ
เพราะคิดเยอะเราไม่ได้ทำ
ใช่
มัวแต่คิด
ใช่
ท้ายนี้เราต้องขอขอบคุณทั้ง 3 คนที่มาช่วยส่งต่อแรงบันดาลใจ รวมถึงปลุกพลังให้กับใครหลายคนที่มี passion หลายคนที่มีความฝันอยู่ลึกๆ เหลือเพียงความกล้าที่จะลงมือทำ ขอบอกเลย พวกเราภูมิใจในความสำเร็จของ DezPax ที่ก้าวผ่านความท้าทายมาได้ถึงจุดนี้ รู้หรือไม่ DezPax เป็นหนึ่งใน 3 ทีมที่สามารถออกมาตั้งบริษัทได้จากจำนวน 60 กว่าทีม ที่เข้าสู่ Hatch และ 16 ทีมสุดท้ายที่เข้าสู่ Walk ใครเห็นแล้วอยากลองอยากหาโอกาส SCGP เรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น The Inspiring Innovation Internal Incubation Hat Walk File หรือไอเดียเล็กๆ ลองขยายผลกันต่ออาจจะกลายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาก็ได้ แล้วพบกันใหม่กับโอ้โหอินโน